สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เช้านี่ก็ฟ้าครึ้มฝนส่งสิรินครับ ฝนกะตกบ่ได้น้ำได้ท่าเด้อพี่น้องเด้อน้ำในคลองกะบกหมดนะครับพี่น้องนี่ครับเห็นดินเห็น เนินขึ้นมาหมดนะครับฝนบ่ตกครับตกอยู่ ทางบ่พ่อน้ำสิขังให้หน้าพี่น้องตกพอลิ้นลิ้นครับ ก็สิลงไปเมืองเขาครับลงไปหน้าครับ เขาเขาเจ้าก็เริ่มว่านไปหลายแล้วนี่ก็เขาหน้าพญาดวนปีนี้เพิ่นก็สามคักครับ สามเครื่องต่อเครื่องครับเพราะว่าปีนี้เพิ่นว่านเขาแล้วมันส่งฝนตกเกิดพอดี อาจจะได้สามคักอยู่พี่น้องพญาดวน นี่ครับอากาศยามมื้อเช้าช่วงแปดเก้าโมงครับพี่น้อง ฝนตกบ่ได้น้ำได้ท่าเด้อครับเด้อน้ำในคลองกระบงหมดแล้วน้ำในไร่ในนากะบกครับ สิพาลงไปเมืองหน้าเมืองเขาเด้อครับเด้อ สวัสดีสำบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าๆครับ ก็ลงมาหน้าครับ มาเมืองเขาครับ วันนี้ก็ฝนลิ้นอยู่ครับ ฝนลิ้นเลยพี่น้อง ฝนลิ้น ก็เฮาเอาปุ๋ยมาโห้ยระดับหนึ่งมันสิไปเมืองเด้อพี่น้องเด้อเราคันแท้ เป็นจังไดครับ เขาก็งามดีอยู่พี่น้อง ไปเมืองนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อ หลังจากเฮาเอาปุ๋ยยูเรียมาโห้ยพี่น้อง เลาะข้างคันแท้มันก็เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มเขียวเหลี่ยมงามแล้วครับพี่น้อง เขาก็เริ่มตั้งโตแล้วครับแตกกอแล้วพี่น้อง เขานี้มันจะได้สองเดือนอะไรพี่น้องใกล้จะได้สองเดือนแล้วครับ เฮาก็สามกำลังห่างแฮงครับสางห้ำห่างพี่น้องบ่ได้สามทีคือเพิ่น สามห่างห่าง นี่ครับ สามห่างๆเลยพี่น้องเด้อบ่ได้สามที่ครับ ฝนก็เริ่มรินครับก็ฝนก็ตกอยู่พี่น้องหังบ่ค่อยได้น้ำได้ท่าพอปานใด เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เอาปุ๋ยยูเรียมาโรยหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็มีหญ้าขึ้นอยู่เด้อครับเด้อในข้าวแต่หังบ่ทันได้ฆ่าบ่ทันได้คุม รออีกจักพักหนึ่งครับ ก็สิคุมสิฆ่าหญ้าครับ ถือปุ๋ยยูเรียแล้วมันก็เริ่มเขียวตัวแล้วพี่น้องครับ เริ่มเขียวแล้วครับ หญ้าก็มีอยู่ส่วนหนึ่งหั้งบ่ทันได้คุมได้ฆ่าครับ นี่ครับพี่น้องข้าวเฮาสามใบก็เริ่มแตกกอเริ่มเขียวแล้วครับ อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับนาเขาเจ้าหว่านใหม่ ก็เกิดดีของเขาเจ้าอยู่ถือว่าที่อยู่ เขาเจ้าว่าสิเฮ็ดกล้าหม้อง หม้องมันเกิดบ่ดีเขาเจ้าก็สิว่าสิเฮ็ดสาม แต่ว่าของผู้ค้านี่ก็ ก็ถือว่าผ่านนั่นล่ะพี่น้อง ผ่านแล้ว ฝนก็รินปรอยๆครับฝนตกก็บ่ได้น้ำได้ท่าหรอกพี่น้อง เพราะว่ามันรินบ่แห้งตกบ่แห้งน้ำก็บ่ ก็บ่ถือว่าได้เลยครับหม้องใดบ่มีน้ำก็คือบ่ได้เลย เฮ็ดไว้แต่พี่น้องเอ้ย นกก็ลงมายามเขาคู่มือครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไว้ครับ พอได้อยู่ได้กินพอได้ขายส่วนหนึ่งพี่น้อง นี่ครับเขาเฮาสามไว้ก็งามมันพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกกอเขียวแล้ว ทางนั้นก็มีหญ้าอยู่ครับหังที่ได้มาขาอยู่พี่น้อง ให้ลูกให้หลานมาขาให้อยู่ นกก็ลงมากินหอยคู่มือได้พี่น้องขี่เต็มทงเต็มทา เต็มทงไห้ทงหน้าอยู่ครับนก ก็สิพามึงรอบๆหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เขาได้เดือนกว่าแล้วครับรวมที่ อีกห้าหกมือก็ได้สองเดือนนะพี่น้องเด้อ เอาวานแต่วันที่สามพฤษภาครับ เขาถ้าถือปุ๋ยยูเรียนี่มันก็งามไว้เด้พี่น้อง นี่ครับทางนี้บ่มีน้ำเลยครับ บ่มีน้ำเลยครับเพราะว่าฝนตกมันบ่แห้ง ฝนตกบ่บ่พอสิได้น้ำได้ท่าเลยครับเด้อ นี่ครับเขาดำไว้แต่กอเป็นสิบๆกีบแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวพันเตี้ยก็หกหกนี่ครับ มันมักห่างเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มักทีครับ ถ้าห่างนี่แตกกอดีแห้งเด้อครับ ดำห่างๆไว้นี่แตกกอดีขนาด ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสดอกแต่ละมื้อ เฮ็ดนาก็มาเบิ่งข้าวครับ อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ นี่แหละครับทุ่งนาครับพี่น้อง เขาก็เขียวแตกกอดีอยู่ครับ แต่ก็โห้ยปุ๋ยไปหน่อยนึงพี่น้องหังบ่หลาย โห้ยพอมันเขียวมันขึ้นหน่อยนึงเฮาก็บ่ทันได้เทหลายปุ๋ยครับ พอใหญ่ซ้ายก็เริ่มมาสามมาหยังเรื่อยๆคือกันหน้าเพิ่นใกล้ๆกันครับ เป็นครึมๆคือฝนที่ตกตาก็บ่ตกเด้อพี่น้องเด้อ เลาะคันแท้นี่ก็สามแล้วแล้วล่ะพี่น้อง ก็บ่หลายมั้ง เลี้ยงต้นเลี้ยงแถวไปครับ น้ำก็เริ่มมี ได้ระดับหนึ่งแล้วพี่น้อง เกิดเป็นเศร้าหน้าก็ลงมาเมืองเขาวังน้ำคือเก่าครับบ่ได้ไปไสมาไสดอกพี่น้อง เฮาก็ ถือว่า ชีวิตประจำวันเฮาเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้เฮ็ดแนวอื่นครับ นอกจากเขาทำงานในเมืองในนา ถ้าเขาไปทำงานในเมืองก็ดีไปอย่างหนึ่ง ได้เงินทุกมื้อครับ ฟังทั้งนี้พ่อใหญ่จอยแล้วก็เอาน้ำเข้าหน้านะครับเขาพ่อใหญ่จอยก็เกิดได้ดีครับปีนี้กับบ่ใครได้สามครับ เขาได้ครับน้ำมันไหลซื่อๆครับน้ำมันท่วมเขาเขาเจ้าก็ปล่อยออกอยู่ครับ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ลงทงลงทาบ่ได้มาหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเมือง นี่นะครับเขาครับเก่าได้รวมสิสองเดือนนะพี่น้อง แต่กงแต่กอจอดกันแล้วครับ ถือว่าล่อวานปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เวลาวานปุ๋ยธรรมดาตาม ตามมาตรฐานกฎเกณฑ์ยี่สิบมื้อเฮาต้องหว่านปุ๋ยเลยครับ นี่เฮาก็เพิ่งอ้อยไปหน่อยๆ อ้อยก็บ่ทั่วดอกพี่น้องอ้อยเป็นวางจุดๆไป อ้อยเป็นจุดเป็นจุดไป แต่เฮาอ้อยหลายมันก็สิงามแห้งพี่น้อง พ่อใหญ่จอยบ่ได้ลงมาหน้าเด้อครับเด้อมื้อนี้ มันเป็นไข่ ส่วนไอ้คนเป็นไข่หลายพี่น้อง คนเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข่หลายเพราะอากาศมันเปลี่ยนแปลง อากาศมันบ่นิ่งนะครับเด้อ ปีนี้เขาพ่อใหญ่จอยเกิดดีแห้งพี่น้องคนหว่านท่มฝนบ่ตก ช่วงคนหว่านฝนบ่ตกพี่น้อง เฮาหว่านข้าวประมาณห้าหกมื้อถ้าฝนบ่ตกนี่ก็ถือว่าผ่านนะครับเด้อ เกิดดีครับนี่ เอาถึกปุ๋ย เขียวแตกกอ เด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้นเขาทรายก็ เมียเพิ่นก็มาสามเขาอยู่ หน้าใกล้กันเขาเจ้าก็มาสามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หังบ่ได้ขยายให้พี่น้องมั้งครับ คุณครับเขาเจ้าสามเขาอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาลงทงลงท่าอากาศเย็นดีครับฝนก็บ่ได้ตกบ่ได้รินหรอกครับแต่ฟ้ามันมืด เพิ่นว่าพายุเข้าแต่ว่าทางเหนือเขาเจ้าน้ำท่วมครับ ทางเชียงรายเขาเจ้าน้ำท่วมหลายเป็นจุดๆไป ชัยภูมินี่ก็น้ำหลายครับไหลท่วม เขาก็มีครับ แต่ว่าทางขอนแก่นเฮานี่ก็เป็นบางหม่องพี่น้องบางหม่องก็ได้น้ำหลายบางหม่องก็บ่ได้น้ำคือกัน คลิปนี้ก็พาพี่น้อง มาเมืองเขาเมืองน้ำเมือง ไฮ่เมืองนาคือเก่าครับ ลงทงลงทาเลยครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้ช่องของเฮาได้เกิด เพื่อให้ช่องของเฮาได้เติบโตในใหญ่พี่น้อง บรรยากาศก็ดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับ